นี่คือมอเตอร์ไซค์ YAMAHA AEROX 155 cc นี่คือรุ่นท็อปเลยนะครับผม ความโดดเด่นของเขาเลยกุญแจ ซึ่งทันสมัยมากจะเป็นกุญแจรีโมท เราไม่ต้องเสียบกุญแจเลย สามารถเสียบเอากุญแจไว้ในกระเป๋าและสตาร์ทได้เลยนะครับผม คันนี้ 155 cc ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 15.4 แรงม้า สีของเขาเป็นสีที่บอกว่าโดดเด่นมากเลย เป็นสีแดงให้ความสปอร์ต ในการขับขี่มาก ราคาคันนี้ออกใหม่มือหนึ่งอยู่ที่ เกือบ 80,000 บาทนะครับผม แต่อยู่ในร้าน2รถสวยมือ2ตอนนี้อยู่ที่ 43,000 บาท แต่ภายใน 5 วันนี้เท่านั้นนะครับผม เหลือเพียง 39,000 บาทเท่านั้นครับ